สวัสดีค่ะ พบกับช่อง MangMangPlay นะคะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็มารีวิวนะคะ Solar Emergency Charging Lamp นะคะ คือคุณแม่นะคะ ได้ของมาใหม่นี่นะคะ คือที่บ้านคุณแม่นะคะ มีอากงอาม่าขายของตลาดนัดนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ไฟนะคะในช่วงเวลาตอนเย็นๆนะคะ เพื่อเวลาเราเก็บของนะคะ ให้แสงสว่าง แล้วก็คุณแม่ก็ได้ไป search เจอนะคะ ก็คือ เออเป็นโคมไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ หรือว่าจะใช้ที่ชาร์จนะคะ ชาร์จกับอะแดปเตอร์หรือชาร์จกับคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ วันนี้ก็เลยมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกล่องนะคะ อันนี้เวลาสั่งซื้อนะคะ ก็สั่งซื้อที่ Shopee นะคะ เดี๋ยวจะมีลิงก์นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ร้าน Cutie Shop นะคะ ให้กับทุกคนได้เข้าไปสั่งซื้อได้ถ้าหากสนใจนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ก็จะรีวิวให้ดูนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในรูปของกล่องทั้งหมดนะคะ นี่ให้ดูกล่องทุกส่วนเลย นี่ชื่อ product ก็คือหลอดไฟโซล่าเซลล์นะคะ เห็นไหมคะว่าคุณสมบัติคือใช้งานได้ สามารถชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้ ใช้เพื่อความสว่างนะคะ นี่ก็นำเข้าจากเออประเทศจีนนะคะ นี่นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แกะด้านในกล่อง โอเค ในส่วนขนาดนะคะ เขาก็ได้บอกไว้นะคะ ขนาดความสูง สิบเจ็ดจุดสาม เซนติเมตร ความกว้างนะคะ สิบจุดสาม เซนติเมตรนะคะ เรามาแกะกันดู เออ นี่นะคะ โอ้ นี่นะคะ โอ้ เอาออกมาจากกล่องก็จะมีการซีลอย่างนี้ แล้วก็ที่เมื่อกี้นี้หล่นไปก็คือนี่นะคะ มีตัวเอ่อสายชาร์จนะคะ มาให้เพื่อสำหรับเราใส่กับหัวชาร์จนะคะ นี่นะคะ เราสามารถชาร์จได้ด้วยไฟบ้านนะคะ แล้วก็ชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ อันนี้ขอวางไว้ก่อน เรามาเปิดดูดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของหลอดไฟนะคะ โซล่าเซลล์นะคะ ที่เราจะใช้นะคะ ซึ่งง่ายมากเลย เราไม่ต้องไปเดินสายไฟนะคะ ให้ยุ่งยากนะคะ แค่ว่าเราชาร์จ แล้วก็เราก็จะชาร์จด้วยไฟบ้านหรือจากพลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้ ขนาดหลอดนะคะ จะก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นี่นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะมีตรงตะขอนะคะ ให้สำหรับเราเกี่ยวนะคะ เวลาเราจะแขวนไว้ในที่สูงเพื่อจะส่องสว่างให้กับที่ที่เราอยากจะให้มันสว่างนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มกดนะคะ แล้วก็มีเอ่อ status ของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ status เมื่อเราชาร์จไฟนะคะ แล้วก็ status ในส่วนของเอ่อแสงนะคะ ว่าลักษณะที่เราเราใช้งานเนี่ยเราอยู่ในสถานะแสงแบบไหนนะคะ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะคะ ก็คือในนี้มีหลายรูปแบบในการส่องสว่างมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้จะเป็นนี่ค่ะหลอดนะคะ ซึ่งก็ใหญ่อยู่นะคะอ่าเดี๋ยวคุณแม่จะมาเปิดให้ดูว่าลักษณะแสงเป็นแบบไหน นี่นะคะอ่าเรากดครั้งที่หนึ่งนะคะ จะเป็นแสงสว่างเลยนะคะ ซึ่งสว่างมาก นี่นะคะ ให้ดูกล้องดู ก็เออนี่นะคะ จะมีสถานะไฟแสดงอยู่ กดครั้งที่สองนะคะ ก็ความสว่างก็จะลดลงจากเมื่อกี้นี้นะคะ อีกระดับหนึ่งนะคะกดครั้งที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นไฟเหมือน emergency นะคะ คือไฟกระพริบไฟฉุกเฉินได้นะคะ เวลาเรานะเราก็พกติดรถยนต์ได้ เราขอความช่วยเหลือแล้วก็สามารถใช้ไฟอันนี้ได้นะคะ แขวนเอาไว้นะคะ กดเมื่อว่าเรามีเหตุฉุกเฉิน อย่างเช่นรถเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเวลาตอนกลางคืน นี่นะคะ ก็จะเป็นกระพริบอีก status หนึ่งนะคะ คือกระพริบแบบไม่ถี่แบบเมื่อกี้นี้นะคะ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแสงสว่างที่ลดลงนะคะ ไหนลองกดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือปิดนะคะ โอ้โห จะเห็นได้ฟังก์ชันของไฟเออหลอดไฟโซล่าเซลล์วันนี้มีหลายระดับมากเลยนะคะ ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ไฟในเวลาตอนเย็นหรือตอนกลางคืน หรือว่าติดรถไว้เป็นไฟฉุกเฉิน หรือว่าจะติดไว้ที่บ้านเพื่อส่องแสงสว่างด้านนอก โดยที่เราไม่อยากจะเดินสายไฟได้นะคะ โอ้ อันนี้นะคะ คุณแม่ก็มารีวิวของที่เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เออใช้งานสะดวก ราคาไม่แพงนะคะ อย่างนี้นะคะ คุณแม่ก็ซื้อมาหลอดประมาณเออหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเองนะคะ สั่งซื้อได้นะคะ ที่ใน Shopee นะคะ อ่านี่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่กดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะนี่ค่ะ สว่างระดับที่หนึ่ง สว่างระดับที่สอง ไฟฉุกเฉินแบบระดับที่หนึ่ง ไฟฉุกเฉินแบบระดับที่สอง อันนี้ไฟสว่างลดลงนะคะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งคือปิด โอเคนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหามาได้ แนะนำนะคะ เป็นประโยชน์มากเลยนะคะ ไฟโซลาร์เซลล์ทั้งให้ประหยัดพลังงาน แล้วก็ใช้งานสะดวกไม่มีสายให้ยุ่งยากนะคะ สนใจนะคะก็สั่งซื้อได้ Shopee นะคะ เดี๋ยวมีลิงก์บอกให้ แล้วก็ ขอกำลังใจหน่อยนะคะ Subscribe ที่ช่อง MangMangPlay นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่รีวิวคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไปนะคะ เพราะเราเป็นรีวิว Family เราจะรีวิวทุกอย่างที่คิดว่าดีให้ทุกคนได้รับชมและสามารถนำไป เลือกซื้อหรือว่าหาใช้กันต่อได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขอนำไฟนี้ไปติดหน้าบ้านก่อน นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย